ฟ้า มากินก่อนเร็ว คุณจุ๋มอุตส่าห์ใจดี เลี้ยงหมูกระทะพวกเราเลยนะ
ไม่เอาอ่ะ ขอฟ้ารวยก่อน เดี๋ยวค่อยกิน
รวย รวยแล้วอย่าลืมมาขอพี่แต่งงานนะน้องฟ้า
แหวะพี่วอรู้ตัวหรือเปล่าว่าเป็นตัวขัดลาภฟ้า ลุ้นต่อดีกว่า
เอ้าแห้วเฉย
วันนี้แหละ ฟ้าต้องรวยให้ได้ งวดนี้แหละ มาแน่ เพราะฟ้าเบื่อที่นี่ โดนคุณจุ๋มดุทุกวันเลย ฟ้าจะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว วันนี้แหละ ฟ้าจะรวยให้ดู เพราะฟ้าเบื่อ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 
เบื่ออะไร
คุณจุ๋ม
เธอกับวอลแวร์ขึ้นไปคุยกับฉันข้างบน บัดนาว
เอาแล้วภาษาปากีสมาแบบนี้โอเวไม่รอดแน่ๆมิวคุง ออมสิน ช่วยวอแวด้วย
อะไรกันนะกันหนาเนี่ย
ฟ้าจ๋าขอให้พี่วอแวด้วย
ฉันบอกกี่ครั้งแล้ว เรื่องไม่ยอมเก็บเครื่องมือ เวลาฝนตก อุปกรณ์ก่อสร้างมันเสียหาย โดยเฉพาะสว่านไฟฟ้า ราคามันไม่ใช่บาทสองบาท พวกเธอต้องรับผิดชอบ
รับผิดชอบยังไงเหรอคะ
ก็หักเงินพวกเธอน่ะสิ ถามได้ แล้วอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะ
ค่ะ ขอโทษค่ะคุณจุ๋ม ต่อไปนี้พวกเราจะเก็บให้เรียบร้อยค่ะ
ผมขอโทษด้วยครับ สวยอีกแล้ววอแวเอ้ย
พี่เราต้องช่วย
รถใครอ่ะออม
ออมก็ไม่รู้เหมือนกัน ขอโทษนะคะ มาหาใครเหรอคะ
ผมมาหาฟ้าครับ
อ๋อ ฟ้าอยู่ข้างในค่ะ
พี่วอ ก็ฟ้าบอกให้เก็บทำไมพี่วอไม่เก็บเนี่ย
โหแค่ครั้งเดียวเองทำเป็นบ่นไปได้
พี่วอนะพี่วอ
ฟ้า
พี่แบ๊ก พี่มายังไงเนี่ยมาหาใครเหรอ
พี่ก็มาหาฟ้านี่แหละเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม
ฟ้าก็สบายดีค่ะไม่ได้เจอพี่แบ๊กนานมากเลยเนี่ยตั้งแต่ฟ้าย้ายบ้านมาอยู่ที่นี่ ว่าแต่พี่แบ๊กมีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
มีสิ พี่มีอะไรดีๆจะมาแนะนำฟ้า
โห
เป็นไงชีวิตพี่ตอนนี้อยู่สุขสบายมีพร้อมทุกอย่าง
โหดีจังเมื่อไหร่ฟ้าจะรวยแบบพี่แบ๊กบ้างเนี่ย
ชีวิตคนเรามีแค่2 วิ วิแรกคือวิกฤตชีวิตฟ้าตอนนี้ ส่วนวิที่สอง คือวิสัยทัศน์ที่จะเปลี่ยนอนาคตของฟ้าในชั่วข้ามคืน
ใช่ค่ะผู้จัดการหนูขอเบิกเงินล่วงหน้า 10,000 บาทค่ะ
ปกติเธอไม่เคยเบิกเงินเลย นี่เธอจะเอาเงินไปทำอะไร
หนูจะไปลงทุนกับคนที่หนูรู้จักเปิดบิลแล้วก็เอาของมาขายค่ะ
แล้วเธอมีเวลาขายเหรอ
มีค่ะหนูลงเงินอย่างเดียวเดี๋ยวพี่ที่หนูรู้จักจะหาที่ลงสินค้าให้แล้วหลังจากนั้นหนูก็รอรับเงินกำไรอย่างเดียวเลยค่ะผู้จัดการ
งั้นเหรอ
ค่ะ
เรื่องที่ฟ้าชวนพี่ลงทุน พี่คิดว่ามันแปลกๆ ระวังจะโดนหลอกนะฟ้า
พี่ออมแต่ฟ้าก็เห็นคนที่เขาลงทุนมีบ้านมีรถกันจริงๆนะ
ใช่ใช่
พี่ไม่เชื่อหรอกว่าลงทุนแค่เงินไม่ต้องทำอะไร เราจะได้กำไรมาเฉยๆ
พี่ก็ไม่เชื่อเหมือนกัน
แต่พี่เชื่อ พี่จะเอาเงินเก็บของพี่มาร่วมด้วยกับฟ้า
จริงเหรอพี่วอ
จริงสิ
ดีเลยงั้นเดี๋ยววันนี้เราไปหาพี่แบ๊กกัน
หืม ซื้อขนมมาเลี้ยงพวกเราเยอะขนาดนี้ ไปรวยอะไรมาเนี่ยฟ้า ถูกลอตเตอรี่เหรอ
เปล่า แค่เจอแสงสว่างที่กุยทางไปสู่ความรวยแค่นั้นเอง
ใช่
แสงสว่าง
ก็แสงสว่างจากการลงทุนในครั้งนี้ยังไงล่ะ ที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงอนาคตของพวกเรา ตอนนี้ทางทีมของพวกเรากำลังระดมทุนช่วงโปรทอง ถ้าพวกเราลงทุนหลักหมื่นเราจะได้กำไรหลักพัน แต่ถ้าลงทุนหลักแสน เราก็จะได้กำไรคืนหลักหมื่นเลยนะ
โห น่าสนใจมาก แต่ เงินเยอะขนาดนั้น พวกเราจะหาที่ไหนมาลงทุน
นั่นสิ นี่ฟ้าก็เพิ่งไปเบิกเงินล่วงหน้ามาแล้วตั้ง10,000
ไม่เป็นไรฟ้า ฟ้าลองคิดดูดีๆนะ ว่าการลงทุนครั้งนี้มันเปลี่ยนชีวิตฟ้าได้เลย พี่ว่ามันคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม กับการเสี่ยงครั้งนี้ ตอนแรก พี่ก็ไม่ค่อยมีเงินลงทุน พี่ก็ไปหยิบยืมเงินเขามาเหมือนกัน แต่ดูตอนนี้สิ พี่มีพร้อมทุกอย่าง เชื่อพี่ มีบ้านขายบ้าน มีรถขายรถ มีหนี้อย่าเพิ่งใช้ แล้วเอามาลงทุนก่อน
ผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะเอาเงินเก็บก้อนสุดท้ายของผมมาลงทุน
ฟ้าก็จะไปขายที่ที่บ้านนอกเอามาลงทุนเหมือนกันค่ะ
ดีมากครับ พวกเราจะเดินทางไปสู่อนาคตด้วยกัน
ฟ้าวอ เดี๋ยวก่อนสิ ก่อนที่จะไปยื่นใบลาออก พี่อยากให้ฟ้ากับวอคิดให้ดีๆก่อน
พี่ก็เห็นด้วยที่ออมเขาพูดเพราะว่าเป็นห่วงนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ ก็เห็นอยู่ว่าพวกเราได้เงินคืนกันจริงๆ
ใช่ ตอนนี้ฟ้ากับพี่วอลงทุนไปหลักแสนแล้ว ต่อไปก็รอแค่กำไรหลักหมื่น แค่นี้ฟ้ากับพี่วอก็อยู่ได้แล้วพี่ออม
ไม่ต้องทำงานให้เหนื่อยด้วย
ไปเถอะพี่วอ
ไป
นี่พวกเธอ ฉันมีอะไรจะบอก
พวกเราก็มีอะไรจะบอกเหมือนกันครับคุณจุ๋ม
อย่าเพิ่งพูด ฟังฉันก่อน
คุณจุ๋มนั่นแหละค่ะที่ต้องฟังพวกเราก่อน นี่ค่ะ ใบลาออก
แล้วผู้จัดการมีอะไรจะบอกพวกเราเหรอครับ
ฉันเห็นข่าวนี้ ฉันคิดว่าพวกเธอคงสนใจ
นี่มัน บุกทลายบริษัททำธุรกิจขายตรงพร้อมแม่ข่ายหลังมีผู้เสียหายร้องเรียนหลายพันราย
เอ๊ะ นี่มัน เพื่อนรุ่นพี่ของฟ้าไม่ใช่เหรอ
จริงด้วย
นี่มันเรื่องอะไรเนี่ยพวกเราโดนหลอกเหรอ
หมดกัน เงินเก็บของฉัน โธ่
พี่แบงค์ทำแบบนี้กับฟ้าได้ยังไงเนี่ย พี่หมอทำยังไงต่อดีอะ
พี่ก็ไม่รู้
ฟ้า วอ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถึงเราจะเหนื่อย หยาดเหงื่อรินไหลอาบแก้ม แต่มันก็แลกกับเงินที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของเรา เหงื่อของเรา เงินของเรา อย่าให้ใครเอาไปใช้อย่างสุขสบาย พวกเธอสองคนพอจะเข้าใจความหมายนี้ไหม
เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
ฉันคิดว่าพวกเธอสองคนคงอยากจะได้ซองนี้คืน
ครับ
หนูขอโทษนะคะคุณจุ๋มแล้วก็ขอบคุณที่ให้โอกาสพวกเรา
ผมก็ขอโทษด้วยนะครับ ต่อไปนี้ผมจะไม่เชื่ออะไรง่ายๆอีกแล้วครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน